สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับ SportSocker และผมจอร์จยุทธยาครับวันนี้เราอยู่กันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันอีกเช่นเคยนะครับคู่นี้เป็นคู่ของ เรดบูลซัลซ์บวร์กนะเป็น เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดนั่นเองนะครับคู่นี้เตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ ราคาเปิดมาให้แอตมาดริดต่อปอปอนั่นเองนะคู่นี้ Head to Head พบกันมา 1 ครั้งล่าสุดนะฮะแอตเลติโกมาดริดเอาชนะในบ้านมาได้3-2นะครับผม ส่วนสถิติ5นัดหลังสุดในรายการนี้ครับ ฝั่งเจ้าบ้านซัลซ์บวร์กผลงานไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับชนะ1นัด แพ้ไปถึง3แล้วก็เสมอ1ฮะแอตเลติโกมาดริดเองก็เช่นเดียวกันครับ ชนะแค่1นัดเท่านั้นครับแพ้2แล้วก็เสมอ2นะ ดูแล้ว แอตเลติโกมาดริด ดูดีมีภาษีกว่านิดหน่อยนะฮะ จากผลงาน ในลีกนะครับผม ส่วนทัศนะของผมในคู่นี้นะครับผมกลุ่มนี้บาเยิร์นมิวนิกลอยลำไปอย่างแน่นอนแล้วคู่นี้มีผลแน่ๆครับผมใครชนะจะได้ไปต่อในรอบต่อไปแน่นอนครับ ทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดชื่อชั้นนั้นและศักยภาพนั้นทีมดีกว่าจริงๆแน่นอนครับผม แต่การไปเยือนซัลซ์บวร์กก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับหากว่ามองถึงความเขี้ยวความดุดันและการเล่นบอลหวังผล ยังไงก็มองว่าทีมเยือนยังมีความที่แน่นอนกว่านิ่งกว่าแน่นอนครับผม ส่วนราคาหน้าเว็บครับผมกดไปที่แอตเลติโกมาดริดต่อ ครึ่งลูกนะราคาน้ำล้นเลยนะครับผม หากใครพร้อมแล้วสามารถกดตามผมได้ทันทีนะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ